สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ สิบสาม นะครับ สำหรับเยอรมันเมื่อคืนนี้ ก็เสียดายครับ แต้มเดียวบนล่างนะครับ มีหก มีห้าสาม หนึ่งเก้า นะครับ มาหกเก้าศูนย์ หกสามศูนย์เก้า เมื่อคืนเด่นสามเด่นเก้าท้ายสามท้ายเก้ามาเป๊ะนะครับ ก็รุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ก็ยังไงรบกวนฟังให้ผมฟังคลิปผมให้เสร็จทั้งคลิปนะครับ ให้หมดทั้งคลิป และลองตัดสินใจดูครับ ถ้าชอบเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ เยอรมันเปิดที่เบิ้ลครับ เปิดที่บวก ห้าแปดแปด สองห้า ครับ ห้าแปดแปด สองห้า เด่นสุดที่จับได้คือ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด ครับ น้องวิ่งบนรุ่นล่าง แปด สามคู่ สามคู่ที่ชอบ ก็จะเป็น สามแปดเจ็ดห้า ครับ หกแปดศูนย์ห้า ครับ อากาศเริ่มเย็นๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บอกตัวเองด้วย <laughs> สี่แปดแปดห้า ครับ ประหยัดหนึ่งอย่างแน่ครับ คือประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ มัดศูนย์ครับ แต่วันนี้แอร์คงยังยังเปิดอยู่ครับ แต่คงจะ แต่น้ำนี่ไม่รู้จะอาบหรือเปล่าหนาว <laughs> ไม่ชอบอาบน้ำอุ่นครับ อาบน้ำอุ่นแล้วผิวมันแตกอะ สามตัวครับ ศูนย์สามแปด ศูนย์หกแปด ศูนย์สี่แปด ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดห้า ครับ สำหรับเยอรมันได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม